สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำดอกเฟื่องฟ้า ใช้ริบบิ้นชุดเดียวนะคะ ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว สี่เส้น กลีบตรงกลางเป็นแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยเม็ดลูกปัดทรงกลม ก็จะน่ารักขึ้น แต่ถ้าไม่ติดก็จะเป็นกลีบแบบนี้ค่ะ สีริบบิ้นเลือกตามใจชอบเลย ริบบิ้นใช้ตาระฆังนะคะ กลีบมันจะพับออกมาแล้วสวย อันนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พับครึ่งริบบิ้นก่อน ขึ้นทรงเหมือนลูกส้มค่ะ ตั้งฐานสี่ เส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอามาสอดเข้าห่วง ได้ฐานสี่แล้วทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงแล้วก็ ล็อกริบบิ้นค่ะ บีบบีบให้แน่นๆเลย แล้วหยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง พาดทับกันไป สาม แล้วก็สี่ค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง ด้านล่างหยิบขึ้นมาพาดแทน ปล่อยลงไปเรื่อยๆค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ด้านบนเหลือสี่เส้น ปลายริบบิ้นด้านล่างมีสี่เส้น สี่เส้นนี้ขวาแรกปล่อยลง เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สอดลอดเบี่ยงไปเลย ครบแปดเส้นค่ะ ถ้าใครจะใส่เหรียญก็ใส่ขั้นตอนนี้ได้ ถ้ายังไม่ใส่ก็ทำตัวเปล่าไว้ได้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ กระชับดีแล้วพลิกกลับด้าน พาดสามนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนับหนึ่ง สอง สาม ก็พาดไป หนึ่ง สอง สาม พาด ปลายริบบิ้นเรียงเส้นแบบนี้ค่ะ พาดไปอีก พาดไปทั้งหมดห้าเส้นค่ะ นับสามทุกครั้งนะคะ ที่เหลือก็สามเส้นนะคะ สอดเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมา เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม สอดลอดเบี่ยง ออกมาครบแปดเส้น พลิกกลับด้าน เก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบนะคะเราจะไปขึ้นกลีบด้านนี้ด้านนี้ก็จะได้เป็นตูดเปิดใส่เหรียญที่หลังได้ นับไปหนึ่ง สอง สามก็สอดเก็บเลย สอดครบแปดเส้นแล้วพลิกขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มทำกลีบกันแล้วนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นอื่นหยิบหลบไปก่อนนะคะจะได้มองเห็นชัดๆเหลือไว้หนึ่งเส้น เส้นนี้นะคะ วิธีการ หยิบริบบิ้นนะคะแล้วก็ โค้ง โค้งทรงนี้ แล้วก็บิดลงอีกทีหนึ่ง สอด ฐานตัวเองนะคะสอดเหมือนกันเก็บ นับหนึ่ง สอง สาม สอดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอดึง ก็จะบิดเป็นเกลียวแบบนี้ ได้หนึ่งกลีบ กลีบถัดมาเลยค่ะ เรียงกันมานะคะ โค้งลง โค้งลงแบบนี้ โค้งลงแล้วบิดไป ด้านซ้ายนะคะแล้ว บิดลงอีกทีหนึ่ง สอดหน้าช่องตัวเองเหมือนกันเก็บค่ะนับสาม หนึ่ง สอง สาม เส้นที่สองมันก็จะง่ายแล้วเพราะว่ามันจะเรียงช่องกันออกมา ก็ดึงเลยค่ะ ได้แล้ว เรียงกันไปเลย กลีบที่แปดนะคะ กลีบสุดท้าย ม้วนไป พลิกอีกทีหนึ่ง ครบแล้วก็ค่อยๆจัด ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ กลีบตรงนี้ก็ขยับ เพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะคะ ได้แล้วก็พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นค่ะ เก็บริบบิ้นใช้นิ้วกดตรงช่องนี้นะคะ ถ้ากดตรงนี้เดี๋ยวกลีบมันจะยับ เก็บปกติเลย นับหนึ่ง สอง สาม แล้วสอดไป ได้แล้วก็ติดตกแต่งด้วย เม็ดลูกปัดค่ะ สีก็เลือกตามชอบได้เลย ยิงปืนกาวลงไปนะคะ วิธีการใส่เหรียญก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็สอดเหรียญเบี่ยงอย่างนี้ได้เลย